รู้ไหมเบลล่ารานีขี่ควายจริงๆ ไม่ใช้สตันท์ในอีเรียมซิ่ง หนังเรื่องอีเรียมซิ่งเป็นหนึ่งในหนังไทยที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในณขณะนี้ เพราะนอกจากจะได้นักแสดงจากบริษัทฮาไม่จำกัดมาร่วมแสดงแล้ว ยังเป็นผลงานเรื่องสุดท้ายของโรเบิร์ตสายควันด้วย ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยยังได้เบลล่านางเอกละครมาเล่นบทฮาและบู๊เป็นครั้งแรก ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็มีหลายฉากที่นางเอกหรืออีเลียมที่รับบทโดยเบลล่าต้องโชว์ฉากบู๊นั่นทำให้เธอต้องไปฝึกซ้อมการใช้อาวุธ รวมไปถึงการฝึกขี่ควายตัวเป็นๆและเบลล่าก็ได้ให้สัมภาษณ์ในไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะคะว่าตอนที่ขี่ควายครั้งแรกเธอตกใจมากและกรี๊ดทุกครั้งที่เวลาควายเดิน สุดท้ายนักแสดงของเราก็ต้องสงบใจ ลงไปคุยกับน้องควายเพื่อผูกมิตร เลยทำให้การถ่ายทำเป็นไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายฉากที่เบลล่าเล่นจริงเจ็บจริง ทั้งยิงธนูเองจนมือได้รับบาดเจ็บ มีฉากบู๊ใต้น้ำที่ใส่เต็มที่มากๆ ถ้าอยากไปดูความทุ่มเทของเบลล่า และความฮาของน้าค่อม บอลเชิญยิ้ม และโรเบิร์ตสายควัน ไปดูได้ในอีเรียมซิ่งที่ SF Cinema ทุกสาขานะคะ